รถที่เหมาะสำหรับสาวๆนะครับ คือรุ่นอะไร กระจกแต่งหน้านะฮะบานใหญ่มากสาวๆจะบอกเฮ้ยจะไม่ชอบสีแดงชอบสีชมพู
เขาเรียกว่าต้อง อ่า
อ้าวไม่
ไม่มีจ้ะ
มีเลยนะครับแต่ข้อเสียมันนะครับ
ต้อง
ก็ต้องยอมรับก็คือเวลาถ้าเกิดเราเจอแดดร้อนหนักๆก็จะมีความเรียกว่านุ่มนวลย้วยๆหน่อยอะไรเงี้ย
อืมอืม
อ่ะต่อมาครับ รถที่เหมาะสำหรับสาวๆนะครับ คือรุ่นอะไร
อ่าครับผม
สาวๆนี่อาจจะน่าจะเป็นพวกวัยทำงานแล้วอะไรเงี้ยนะแล้วก็เป็นสาวโสดเนี่ยชอบขับรถไปเที่ยวกับเพื่อนๆไป
อืม
hang out อะไรบ้างกันว่าไปเนาะ
ก็เลยอาจจะเป็นรถที่แบบค่อนข้างมีความอเนกประสงค์ค่อนข้างใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนอ่าครับผม
อืม ตอนนี้นึกออกรุ่นแรกเลยนะ
ครับอะไรเอ่ย
ง่ายๆเลย Toyota Yaris a t
อ่า
โอ้ยตัวนี้นี่กำลังสดเลยนะเพิ่งออกมาไม่นานครับเป็น
ครับพี่เอิร์ธ
eco car อีกรุ่นนะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็
อืม
option ต่างๆเนี่ยเขาค่อนข้างทำมาเพื่อเอาใจผู้หญิงเยอะ
โอ้ถูก
โดยเฉพาะกระจกแต่งหน้านะฮะบานใหญ่มาก
เขาเรียกว่าต้อง ของต้องมี
บานใหญ่มากแต่มันมีเฉพาะตรงที่คนขับ
<laughs> คนขับอ้าวอย่างนี้
ประหลาด
แสดงว่าก็คืออะไร target ก็คือผู้หญิงขับรถเอง
ผู้หญิงต้องขับ ใช่ประเภทแบบว่าเฮ้ยจะให้คุณแฟนมาเป็นแฟนขับให้แล้วตัวเองนั่งข้างๆมาแต่เปิดมาอ้าวไม่มีเลยนะครับไม่ใช่ว่ามีอันเล็กนะไม่มีเลยนะฮะ
อ่า ไม่ได้ ไม่ ไม่มีจ้ะ แต่นิดนึงเวลาขับอย่าแต่งไปขับไปนะครับอันตรายอันตราย
ไม่ดีนะเออเนาะแล้วพวกกีแต่ผู้หญิงนี่เก่งนะ
<laughs> แอบเห็นนะแอบเห็นอยู่แอบเห็นอยู่
ขยันไหลๆนะกรีดตาได้นี่คมกริบเลย
ฝีมือ โอ้แล้วถนนบ้านเรานี่เรียบกริบ
นะ โอ้ อย่าให้พูดเลยนะ
<laughs> ครับผม
ก็เขาทำออกแบบมาเพื่อที่จะเป็น
อืมอืม
สำหรับ ผู้หญิงใช้นะครับ option นู่นนี่นั่นมีไฟ
ครับพี่เอิร์ธใช่ใช่
ambient light นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
ครบอ่ะเรียกว่าโอ้โหอุปกรณ์ความบันเทิงการเชื่อมต่อของเขาเนี่ยสมัยนี้มันครบครันเลยทั้ง
ครบเลยนะครับ ใช่
iOS Android นี่รองรับหมดนะครับ
แล้วก็อุปกรณ์ความปลอดภัยเนี่ยเขาให้มาค่อนข้างเยอะนะ
อืมครับพี่เอิร์ธ
เยอะกว่าเท่าที่เคยให้มาในสมัยก่อนนะครับ
<laughs> ใช่ใช่
โอ้ยอัดจัดเต็มเลยโตต้าไม่ยอมใครแล้วนะฮะ
อืมอืม
แต่นะฮะเดี๋ยวก่อนนะฮะมันมีรุ่นท็อปอยู่จริงๆไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะ
ครับพี่เอิร์ธ อ๋อ
เพราะว่าจริงๆแล้วตัวพรีเมียมที่เป็นรองท็อปนะครับ
อืม
ราคา 669,000 บาทเนี่ยตัวท็อปมันแค่จริงๆมันก็แค่699นะเพิ่มอีก 30,000 แต่ถามว่า
อืมครับ
30,000 ได้อะไรบ้างก็อาจจะเป็นชุดก่อนชุดแต่งด้านนอก
อ่าครับผม
แล้วก็เบาะเป็นสีแดงอะไรพวกเนี้ย
อืม อ่าเอาไม่ได้บางคนสีแดงต้องมานะ
อ้าวเหรออ๋อ
อ่าจะไปเปลี่ยนข้างนอกมันก็เขาเรียกมันไม่ได้ความเป็นอ c เซสซอรี่แท้
ก็แล้วแต่
อ่า
ครับนะแต่ว่าส่วนตัว
<laughs> อ่า ครับผม
ไม่ยอมโกดไม่จำเป็นเลยเพิ่ม
อ่า
30,000 บาทได้เบาะสีแดงมาเอาส่วนตัวไม่ได้ชอบเบาะสีแดงนะ
อ่าใช่อาจจะเขาเรียกเฉพาะกลุ่มหรือเปล่าอ่าก็แล้วแต่ความชอบ
สาวสาวชอบไหมเขาสาวๆจะบอกเฮ้ยจะไม่ชอบสีแดงจะชอบสีชมพูอะไรเงี้ย
อืม อ่า ต้องลองขับไปรับสาวๆดูเออ
ว่ะ ก็ลองดูแล้วกัน
นะครับ
อ่ะ30,000ก็มันก็นิดๆหน่อยๆมันเป็นเรื่องของชุดแต่ง
อืม อืมอืม ครับ
ไม่มีเกี่ยวกับเรื่อง performance เลย
อ่าฮะใช่
อุปกรณ์การความปลอดภัยอะไรต่างๆ ก็เหมือนกันเกือบทั้งหมดเลยนะครับ
อืม ใช่ครับ
มันเป็นแค่ option เล็กๆน้อยๆซึ่ง 30,000 บาทก็ แต่ถ้าให้มองว่า เฮ้ย ฉันชอบเบาะสีแดงอ่ะ มันก็คุ้มอ่ะ
อืมใช่
เพราะไปห่อข้างนอกก็น่าจะเกินอยู่นะ
มันก็ค่อนข้างมีความเลยวุ่นวายอยู่นะเพราะต้องรื้อต้องอะไรเงี้ยบางคนอาจจะไม่ได้ชอบว่าโอ้โหไปเขาเรียกไปบริการหลังการขายข้างนอกอ่ะมันต้องไป
ใช่ใช่ ใช่ อืม
รื้อนู่นถอดนู่นถอดนี่อ่า
ใช่ใช่ แน่นอนของโรงงานมันก็
อืม
ดีกว่าอยู่แล้ว
ใช่แล้วครับ
นะครับลองเลือกดูนะครับ แต่ส่วนตัวแนะนำแค่รุ่นพรีเมียมก็พอ
อืม
ไม่ต้อง premium luxury หรอก premium luxury มันก็แบบ
ถูก ต้อง
ก็แล้วแต่นะก็แล้วแต่แล้วกันครับ
อ่า แล้วเรียกว่าอะไรทางโตโยต้าเองครับถ้าใครอยากจะแบบเพิ่มสไตล์ของตัวเองเนี่ยอยากจะติดตั้งชุดแต่งต่างๆทางโตโยต้าเองเขาก็มีให้เลือก
มันก็มีนะมันมีไอ้พวกอะไร auto อะไรของเขาสักอย่างอะเยอะแยะนะครับก็มีแบมแบมไปเป็นยืนข้างๆอะไรเงี้ยก็ลองดูแต่โอ้โหยอดขายเยอะนะ
หลากหลายมากใช่ครับ อ่าใช่ โอ้โหส่งกันไม่ทันนะ
โอ้โห3-4 หมื่นคันน่ะ
ใช่ใช่ส่งไม่ทัน
เล่นเราแบบว่าแบมแบมนี่ยิ้มเลย คุ้มค่าตัวแบมแบมแล้วอ่ะ
ก็เขาเรียกอะไรพรีเซนเตอร์ก็รู้แล้วนะ target น่าจะเป็นใคร
ใช่
<laughs> แต่ไม่ใช่ว่าสาวๆขับได้อย่างเดียวนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า
<laughs> ขับได้หมดนะครับ
หนุ่มๆจะอะไรได้หมดนะครับ
ก็หนุ่มๆเวลาเปิดไอ้ม่านบังมาก็ตกใจหน้าตัวเองนิดหน่อยเลย
ก็ต้องเช็คนิดนึงเอ้ยหล่อได้ที่หรือยังอะไรอย่างงี้
โอ้แต่ มันใหญ่มันแบบ มันจะใหญ่ทำไมวะเออแต่แม่งประหลาดตรงคนนั่งสึกไม่มี
<laughs> มันใหญ่จริงใหญ่จริงอ่ะ ถ้าใครไม่เคยเห็นเนี่ยเดี๋ยวต้องดูต้องดูใหญ่จริงๆอ่า
เออย้อนไปดูก็ได้จริงๆแล้วผมมีรีวิวให้ดูนะ
ใช่ใช่
นะครับอันนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่แนะนำนะ อันนี้ถ้ามีเงินเพิ่มอีกขึ้นไปอีกนิดนึงนะ อีกรุ่นหนึ่งเลยนะ
อ่า
ที่น่าสนใจมากๆครับนั่นคือตัว Honda XRV อันนี้จะขยับมาเป็นอเนกประสงค์แล้ว
ก็เรียกว่า
เมื่อกี้จะเป็นซีดานใช่ไหม
ถ้าคุณมีงบประมาณที่มันมากขึ้นความอเนกประสงค์การตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายมากขึ้นเนี่ย
อืม
รุ่นที่เรากำลังจะแนะนำเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์ได้ดีมากยิ่ง่ขึ้นนะครับ
ใช ตัวนี้ทั้งขับสนุกขึ้นนะประหยัดน้ำมันขึ้น
อืมครับ ครับผม
นะครับ แล้วก็เรียกว่าใหญ่ขึ้น
อืม
เรียกว่าอเนกประสงค์เราก็รู้อยู่ว่าผู้หญิงนะ
ใช่
โอ้โห นางจะมีรองเท้าอยู่ประมาณ 28 คู่วางอยู่ในรถนะฮะ แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์เวลาไปซื้อของหิ้วมาก็
<laughs> อ่าอ่าอ่า
ปึ๊บ
โอ้โห ใช่เลยครับใช่เลย
เต็มไปหมด นี่เลยเปิดฝามานะปึ๊บ
ใช่เลย
นี
เราอยาก่จะวางของอุ้ยไม่ได้เอ้ยตรงนี้ก็ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้นะครับ แล้วที่สำคัญตัวนี้มันมี kick sensor ด้วยด้านหลังเดินไปเตะมาประตูเปิดให้อัตโนมัติหิ้วของมาเยอะวางตุ้ม
อ่า อืมโอ้โหเอ้ยแล้วปกติแล้วไม่มีคลิกใครเปิดครับ
ปกติอะนางไม่ถือด้วย
<laughs> อ๋อ
<laughs> เอาจริงๆปกตินางไม่ถือด้วย มันต้องมีคน
ไม่รู้คลิกคลิกที่เราแล้วก็เราต้องเปิด
คลิกเนี่ยส่งเสียงอย่างเดียวฮะ
<laughs> อ๋อโอเค
รุ่นนั้นส่งเสียงอย่างเดียวแล้วจะมีคนไปคลิกให้อีกที
โอ้โห โอ้โห
อะไรเงี้ย
สบายเลย
ล้อเล่นนะฮะ ไม่จริงพวกนี้มันเรื่องไม่จริงเลย
ครับผม
เป็นเรื่องเล่าที่เขาเล่ากันมา
เราก็ฟังมาจาก YouTube อะครับ <laughs> โอเค
ใช่ฮะก็ฟังมาอีกทีนะ ทีนี้
ครับ
ตัวราคา
อืม
นะครับตัวท็อปเลยนะครับเป็นตัว
ครับพี่เอิร์ธ
RS นะครับ
อืม
ตัวนี้น่าสนใจมากเพราะอะไรตัวนี้เนี่ยได้ตัวล้อที่เป็น18นิ้ว
อืมใช่
การทรงตัวดีกว่าอันนี้ตอนนี้ถ้าลองขับอาจจะเห็นชัดเจนว่าตัวการทรงตัวของตัว
อืมอืม
RS ตัวเนี้ย
ครับผม
เวลาเข้าโค้งดีกว่าประมาณนึงเลยนะครับ
อ่า
แล้วเวลาแต่ถ้าเกิดไปขับตัว EL ก็จะมีความเรียกว่านุ่มนวลย้วยๆหน่อยอะไรเงี้ย
อืมอืมครับผม
แต่ราคามันก็แตกต่างกันประมาณแสนหนึ่งนะเพราะตัวท็อปมันอยู่ที่
อ่า
1,179,000 บาท
ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นตัว EL นะครับมันก็จะเหลือแค่ 1,079,000 บาท
อ่าคำว่า100,000อย่างที่พี่เอิร์ธบอก
นะ ต่างกันแสนหนึ่งแล้วก็มันต่างที่ชุดแต่งนะครับแล้วก็เครื่องยนต์เหมือนกันนะครับเป็นเครื่องยนต์
อืม อืม ครับผม
EHEV นะครับแรงสุดอยู่ที่131แรงม้าครับ
อืม
แรงบิด253นิวตันเมตร
ก็โอ้โหเหลือๆแล้วแหละ
โอ้เหลือเฟือสำหรับยิ่งสำหรับคุณผู้หญิงนะโคตรเหลือเลยนะฮะอุปกรณ์ความปลอดภัย
อืมอืม
Honda Sensing อะไรมันก็ให้ทุกทั้ง line up อยู่แล้วนะครับ
ครับใช่
ตัวนี้มีหลังคากระจกนะตัว RS นะครับ
อืม อืมอืมใช่
ที่ต่างกันนะตัวหลังคากระจก บานใหญ่เบ้อเร่อเลย
ใช่
นะครับ
แล้วก็นิดนึงข้างหลังของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นสไตล์แบบเหมือนตัวปิดอ่ะ
แล้วก็ เป็นเหมือนกระด้งสองอันเพื่อไปปิดอะไรเงี้ย
แยกเป็นสองชิ้น อ่า เห็นแรกๆเอ๊ะ
เอาไว้ทำอะไรอะไรเงี้ยเพราะแต่ว่าไอ้ตัวหลังคากระจกก็ต้องบอกว่า
ยังไงนิดนึงนะครับ อืม
คือดีอย่างคือมันทำให้รถมันดูกว้างขึ้นเยอะนะครับ
ใช่ใช่ถูกต้อง
แต่ข้อเสียมันนะครับก็ต้องยอมรับก็คือเวลาถ้าเกิดเราเจอแดดร้อนหนักๆอ่ะ
อืมอย่างบ้านเรา
คือมันสู้หลังคาปกติไม่ได้อยู่แล้วเพราะหลังคาปกติมันปิดทึบมันทำให้รถมันดูเย็น
อ่ะถูก
ลงนะครับ
แต่ถ้าคุณซื้อแบบไม่มีมาตั้งแต่แรกแล้วคุณจะไปทำมันก็
มันทำไม่ได้ไง
ใช่มันก็วุ่นวายถามว่าจริงๆถ้าทำได้ไหมทำได้แต่มันโอ้โหคุณต้องเลาะ
โอ้ย
หลังคาอะไรมันเรื่องใหญ่ มันไม่คุ้มอ่ะ
ปกติไอ้ที่มันเป็น option ที่มันเป็นหลังคาพวก sunroof moonroof ทุกวันนี้หลายรุ่นยังมีปัญหาเรื่องกันน้ำมันอยู่เลย่นะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามาทำเองมันยิ่งหนักไปอีก
อ่า ใช ถูกต้อง
นะ
คือมันไม่ได้เป็นของที่มาตรฐานแล้วมาจากโรงงานเลยอ่ะอ่า
ถู กนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะเป็นทางเลือกครับ
อืม
ก็ลองเลือกดูนะครับจริงๆแนะนำรุ่น RS นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณไม่ได้ขับรถเร็ว
ครับเดียว อืม
ไม่ได้ต้องการความแบบหนึบของตัวรถสักเท่าไหร่นะก็ เป็น EL ก็ได้มันก็ประหยัดไปแสนหนึ่งนะ
ถูกต้อง
แต่ก็อย่าง
แต่ถ้ามันคาใจครับก็ไปให้สุด
มัน แต่จริงๆอ่ะส่วนตัว
<laughs> ครับ อืมอืม
ไม่ชอบหน้าตัว RS
อ่าครับผม
ชอบคือ RS มันจะเป็นหน้าจะเป็นแบบไม่เนี่ยเหมือนแบบดูแพรวๆนะ
อืมอืมอืม อ๋อตัวกระจังหน้าของเขาใช่ไหมครับ
แต่ส่วนตั วชอบไปตัวที่เป็นหน้า EL
อ่า
ที่มันเป็นขีดขีดขีดเงี้ย แต่มันไม่มีไง
อืม
แต่ performance อ่ะเราชอบ RS ไง
อ่า
ก็
แก้ไขยังไงดีก็ซื้อ RS แล้วก็สั่งเบิกกระจัง
มันต้องเลาะกับ ไม่ก็ซื้อมา2คัน
โอ้โห
นะ ตัดหน้า EL ไปใส่ RS ดีไหม
มันจะลำบากไปนะ
มันจะเวอร์ไปนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรก็ลองอันนี้เป็นแบบขำๆนะอันนี้เป็นเรื่องของรสนิยมของแต่ละคนนะแต่ส่วนตัวก็
โอเค ครับ อืม ใช่ใช่ถูกต้อง
สุดท้ายก็ต้องเลือก RS อยู่ดีนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับมันไม่ได้แย่ขนาดนั้น
อืม ถูกต้อง
แค่ความชอบเรื่องนะแต่เพราะว่า เรื่อง performance เนี่ยสำคัญ
อืมครับผม
นะครับก็ ลองเลือกดูครับผมเป็นคนขับรถเร็วผมเลยชอบ RS นะแต่ถ้าเกิดคุณผู้หญิงเป็นคนขับรถไม่ได้เร็วมาก
อืม
ก็เลือกเป็น EL ก็ได้ครับ